เริ่มต้นทำออนไลน์ทำอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายคนนะคะเพิ่งเข้ามาในโลกออนไลน์ก็จะมีคำถามว่าแล้วเราเริ่มต้นออนไลน์เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะที่จรินแนะนำก็คือคุณต้องรู้ก่อนค่ะว่าสินค้าและบริการของคุณนะคะคืออะไร คุณจะขายอะไรคะ คุณมีสินค้าหรือว่าคุณมีบริการ คุณจะขายสินค้าที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าแบบไหนนะคะ แล้วก็บริการของคุณคืออะไรนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติหลายๆคนก็คือบริการหมายถึงอาจจะเป็นบริการในกลุ่มเรื่องความรู้ก็ได้นะคะ หรือว่าในกลุ่มของเรื่องงานบริการต่างๆอ่ะพอเรารู้แล้วว่าสินค้าของเราสินค้าและบริการของเราเนี่ยคืออะไรนะคะ เราก็ต้องมาเปิดร้านออนไลน์ค่ะ นั่นก็คือมีการเปิดเพจนั่นเองนะคะ เปิดเพจ สาม เปิดเพจเนี่ยไม่ยากนะคะ หลายๆคนน่าจะเปิดเป็นแค่มี Facebook ส่วนตัวก็น่าจะเปิดได้กันแล้ว แต่สิ่งที่จรินจะมาย้ำก็คือเปิดเพจแล้วค่ะ จะทำอะไรลงไปในนั้น หรือเราจะเอาสินค้าไปโพสต์ขายตรงๆดีนะคะ นั่นก็คือการทำคอนเทนต์นั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องดูนะคะก็คือสินค้าและบริการนั้นๆของคุณเนี่ยว่าที่กลุ่มลูกค้าของคุณค่ะ คือใครนะคะ แล้วกลุ่มนั้นน่ะเขาชอบเรื่องอะไร เออ ชอบเรื่องอะไรนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ เพื่อที่จะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ใช่ แต่คุณต้องนึกภาพลูกค้าคุณให้ออกก่อนนึกออกใช่ไหมว่าเป็นผู้หญิง fierce ขนาดไหนหรือว่าชอบอะไรแล้วเขาคิดว่าคอนเทนต์แบบไหนจะดึงดูดให้เขาเข้ามาติดตามเราได้ แล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องโพสต์รูปสินค้าหรือว่าบริการของคุณไปลงไปในนั้นเลยก็ได้ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ความรู้ก่อน อ่า เป็นคอนเทนต์ความรู้นะคะ เป็นคอนเทนต์ความรู้ต่างๆ หรือว่าเป็นคอนเทนต์ how to how to วิธีการนะคะ แล้วคุณก็เอาสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยไปใส่ไว้ใน ไปใส่ไว้ในไหนคะ ไปใส่ไว้ในช็อปนะคะ ไปใส่ไว้ใน Facebook Shop นะ ถ้าเกิดว่าสินค้าหรือบริการของคุณมีไม่เยอะนะคะ แล้วรายละเอียดของสินค้าต่างๆ คุณก็เอาไปใส่ใน Facebook Shop เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าช็อปตรงนี้จริงๆแล้วใน Facebook เนี่ยมันมีเลื่อน มันมีให้เลือกด้วยนะคะว่าสามารถที่จะเลื่อนให้มาอยู่ข้างบนสุดได้ สามข้อนี้นะคะเป็นพื้นฐานที่คุณจะนำมาต่อยอดแล้วก็ทำเป็นธุรกิจต่อเนื่องได้นะคะ โดยเฉพาะคอนเทนต์ คอนเทนต์นะคะก็จะแยกเป็นอีกสองประเภทนะ อ่ะ ง่ายๆก่อนนะ ก็คือจะเป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์แบบให้ความรู้ทั่วไปนะ จรินจะเรียกอย่างนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคอนเทนต์ขาย นะคะ หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบคอนเทนต์เพิ่มความมั่นใจอ่าเป็นวัตถุประสงค์ของคอนเทนต์ดีกว่าว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่ออะไร หนึ่ง เพื่อให้ความรู้กับผู้ติดตาม สอง เพื่อขาย สาม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจซื้อ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติเรารู้วัตถุประสงค์ของการทำคอนเทนต์ เรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใคร เราก็ค่อยๆทำนะคะ สะสมฐานแฟน สะสมฐานคนที่ชอบของเราแล้วเขาจะรู้ได้ไงเวลาเขาเข้ามาในเพจเรา เขาก็จะรู้ว่าคุณขายอะไรก็ตรงช็อปเนี่ยแหละค่ะ แต่ที่สำคัญกว่าการขายก็คือคุณให้คุณค่าอะไรกับคนที่ติดตามคุณจนเขาชอบคุณนั่นแหละค่ะ คือ key สำคัญนะคะ ในการที่จะทำงานออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ยอดค่ะ วันนี้ก็ฝากเคล็ดลับไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ